สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็มิซูซุปเปอร์โปรนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกนะคะที่เราติดตั้งของแถมตัวนี้ให้กับลูกค้าค่ะรถคันนี้ค่ะ Mitsubishi Mirage Smart CVT 2024
ก็คือตัวท็อปสุดของมิราจนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นสียอดฮิตนะครับสีเทากราไฟต์ซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถตอนนี้อยู่ที่ 579,000 บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะราคาเต็ม 579,000 แต่ซื้อสดนะคะแล้วก็มีสิทธิ์ครอบครัวมิตซูด้วยเราขายเพียง 499,900 บาทค่ะ
ไม่ถึง 500,000 นะครับโอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ไม่ได้ไปรุ่นเดิมมีการตกแต่งพิเศษแล้วก็ยังมีแพ็กเกจเช็คระยะฟรี5 ปี 100,000 กิโลและนี่เลยครับตุ๊กตาน้องหมีเรียงกัน3ตัวเพราะคันนี้นะครับลูกค้ามีลูกสาวน่ารักนักถึง3คนเราก็เตรียมพิเศษให้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จัดเตรียมจัดเต็มให้อย่างดีเลยเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรพิเศษมากๆเลยค่ะ ส่วนของหน้ารถนะคะคันนี้นะคะก็จะมีตัวนี้นะคะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกคลิปด้วยสีแดงนะคะเป็นสัญลักษณ์ของตัว Smart หรือรุ่นท็อปนั่นเองมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ LED แบบนี้พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีไฟ daylight สวยๆพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ครบเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเนี่ยไม่รับเป็นพวกชุดแต่งหรือสเกิร์ตรอบคันแต่เลือกรับเป็นกล้อง 360 องศาพร้อมจอ Android ที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะก็จะมีกล้องทั้งหมด 4 ตัวเลยสามารถแสดงภาพแบบ Bird Eye View ให้ครบแล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะการขับขี่ในตัวให้เลยด้วยนะคะนอกจากนี้ตัวรถเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะคะระบบอัจฉริยะของเราค่ะเป็นตัวเรดาร์เป็น FCM แล้วก็ UMS นะคะเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วที่ความเร็วต่ำแล้วก็ป้องกันการชนกำแพงด้วยค่ะ
ล้อของ Mirage Smart นะครับจะเป็นขนาด 15 นิ้วเป็นล้อแม็กจากโรงงานมาแบบนี้เลยนะครับจะเป็นสี two-tone เป็นสีเงินตัดกับสีดำมาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วมาพร้อมยางคุณภาพเกรดอย่างดีนะตัวนี้ไซส์จะเป็นขนาด 175 55 R15 นะครับก็ใส่ได้พอดีนะช่วงล่างนี่ไม่ต้องเซ็ตด้วยนะคือเขาเซ็ตทุกอย่างมาจากโรงงานแล้วนะครับรุ่นนี้ใช้แบบนี้ได้เลยระบบเบรกต่างๆมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะระบบ ABS EBD และ BA ใส่มาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับนี้นะครับฟิล์มได้เลือกพิเศษเป็นเซรามิกด้วยนะครับลูกค้าก็สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้ด้วยนะกันสาดข้างมีการติดตั้งให้ครบแล้วนะครับทั้ง4บานเลยกระจกมองข้างรุ่นนี้เป็นแบบพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดมาด้วยนะครับแล้วก็เวลาล็อกรถจะพับอัตโนมัติเองให้เราสังเกตได้ง่ายๆด้วยว่ารถล็อกหรือไม่ล็อกและเรามีการติดตั้งกล้องรอบคันนะครับฉะนั้นนี่ครับตัวกล้องนะครับจะมีติดอยู่ด้านล่างนี่ทำให้เราสามารถเห็นภาพแบบ Bird Eye View จากการประมวลกล้อง4ตัวขึ้นมาขึ้นที่จอภาพด้านในด้วยนะครับนี่แล้วรุ่นนี้นะครับก็มาเป็นกุญแจ Keyless Go S นะครับเราแค่พกกุญแจมาใกล้ในระยะไม่เกิน70 เซนเราสามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่แล้วด้านล่างคันนี้เราไม่ติดสเกิร์ตแต่เขามีตัวปิดด้านล่างนะครับเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับมาจากโรงงานเลยทำให้เราไม่เห็นขอบเหล็กด้านล่างด้วยนะนี่ก็ดูลงตัวเลยนะครับนอกนี้นะครับเรายังได้เสริมความหล่อของคันนี้ด้วยเสาอากาศครีบฉลามด้านบนให้ด้วยนะครับ
ด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังที่มาจากโรงงานสวยๆแบบนี้นะ เป็น curve ลงตัวกับตัวรถเลยมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ มีไฟไล่ฝ้าหลังแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังค่ะ ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ ชัดสว่างแบบนี้เลย แล้วก็มีจุดล็อกปลดล็อกรถด้วยนะคะ ก็สามารถถือกุญแจอัจฉริยะของเราในรัศมี 70 เซนติเมตรสามารถกดล็อกและปลดล็อกทั้งคันได้เช่นเดียวกันค่ะ เราได้มีการติดตั้งเสริมนะคะ กับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลัง 2 จุดนะ เพราะฉะนั้นลูกค้านี่ก็จะได้ภาพจากกล้อง 360 องศา แล้วก็เสียงเซ็นเซอร์ในการเตือนเข้าถอยจอดหรือว่ากะระยะได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวกล้อง 360 องศาอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีทางด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างด้วย พร้อมกับสามารถบันทึกภาพการขับขี่ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ภายในพื้นที่ในการเก็บ สัมภาระนะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นม่านบังตาค่ะ ตรงนี้ก็จะมีที่เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็มีกล่องใส่นะคะ สามารถจัดให้มันสวยงามลงตัวได้ แล้วก็ข้างล่างกล่องใส่ของอเนกประสงค์ของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ ทั้งปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางประแจขันบล็อกเหล็กลากจูงต่างๆ ส่วนแม่แรงยกรถนะคะ ก็จะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระไม่เพียงพอ แต่ว่าไม่มีผู้โดยสารนั่ง สามารถพับปรับเบาะได้นะคะ เป็นแบบ 40-60 แบ่งแยกตามการใช้งานพับแบบนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บของได้เลยค่ะ
สำหรับภายในของ Mirage Smart จะให้มาเป็นเบาะกึ่งผ้ากึ่งหนังนะครับก็คือด้านข้างนะครับจะเป็นหนังนะตัวนี้หนังสีดำแต่ตรงกลางนะครับจะเป็นผ้าลายสก๊อตนะครับตัวนี้ข้อดีก็คือเราไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนสามารถขึ้นมานั่งได้เลยนะครับแม้รถตากแดดนานๆนะแล้วพวงมาลัยรุ่นนี้ก็ให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับมีการตกแต่งหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยด้วยครับที่ความเร็วต่ำนะหรือรถจอดนิ่งๆเนี่ยเราไม่ต้องใช้กำลังเยอะก็สามารถหมุนพวงมาลัยตัวนี้อย่างง่ายดายนะครับพร้อมปุ่มต่างๆนะครับมาให้ครบไม่ว่า Cruise Control สำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะครับสามารถล็อกความเร็วที่ความเร็วระหว่าง 40 ถึงไม่เกิน 150 ได้นะครับช่วยการขับขี่สะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็นี่เลยนะครับปุ่ม Multi Function สำหรับควบคุมการทำงานของเครื่องเสียงนะครับเนี่ยเครื่องเสียงก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับวางสายรับสายที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับรุ่นนี้ก็ให้มาพร้อม ไฟอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะสามารถเซตไฟ auto ได้เลยนะ ตั้ง auto ไว้เวลาเข้าที่มืดไฟจะติดเอง ออกที่สว่างก็ดับให้เองด้วยสะดวกมากนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start นะมีมาให้ครบนะครับ ระบบเตือนและชะลอการชนด้านหน้าตรงเราสามารถปิดได้ด้วยนะครับ ถ้าเราขับในเมืองนะกลัวเดี๋ยวมันทำงานเอง สามารถกดปิดที่ปุ่มนี้ได้ รวมถึงระบบ traction control เช่นกันนะครับ จะช่วยควบคุมสมดุลรถเวลารถมีการเสียสมดุลด้วยนะครับ นี่แล้วกระจกมองหลังรุ่นนี้ก็จะมาแบบกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เนี่ยจะมีปุ่มเปิดปิดระบบอัตโนมัติตรงนี้นะครับ คือถ้ามันทำงานอัตโนมัติเนี่ยเวลาไฟสูงสาดเข้ามาตัวเนี้ยกระจกจะเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ให้แสงตัวนี้มันสะท้อนเข้าตาคนขับได้นะครับ นี่แล้วพวกฟังก์ชันเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ที่เรื่องการชะลอการชนก็อยู่ด้านบนตรงนี้นั่นเอง แต่ตัวที่เป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับ ตัวจอนะครับ เราได้มีการเปลี่ยนใหม่นะเนี่ยจากจอเดิมนะครับ เป็นจอทัชสกรีนนะครับ เปลี่ยนใหม่อัปเกรดขึ้นใหม่เป็นจอ Android นะครับ ตัวนี้ขนาด 9 นิ้วนะเนี่ยมีกล้องรอบคันเนี่ยสามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นภาพแบบ Bird Eye View เลยด้านหน้าเนี่ยด้านหลังนะครับเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็เห็นด้านหลังเหมือนกันนะครับ ด้านข้างเนี่ยมีให้ดูเลยนะ แล้วมันไม่ใช่แค่ดูเฉยๆนะครับ สามารถบันทึกภาพเข้าไปได้ด้วยนะครับนี่บันทึกเข้าไปเลย เราก็สามารถเนี่ยย้อนมาดูไฟล์ที่บันทึกได้ตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมและนอกจากนั้นนะครับแอปพลิเคชันนะครับต่างๆ เราก็สามารถเล่นผ่านจอตัวนี้ได้เลยแค่เชื่อม hotspot กับมือถือเราเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ ระบบแอร์รุ่นนี้ก็ให้มาเป็นแอร์ auto นะครับนี่เซตง่ายๆนะครับ ตั้ง auto ไว้นะครับ ตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่ เดี๋ยวระบบแอร์เขาจัดการให้เองด้วยนะครับ สะดวกสุดๆนะครับ รวมถึงระบบ Auto Start and Go นะครับ ก็มีมาให้ช่วยลดเรื่องของการปล่อยค่าไอเสียรถเรา แล้วก็เกียร์รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ CVT นะครับ มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไหลลื่นประหยัดน้ำมัน ยังมีโหมด DS โหมดสปอร์ตสับเร่งแซงโหมด Low นะครับ เวลาชะลอความเร็วเวลาลงเขาก็ใช้ตัวนี้ช่วยได้ และคันนี้ก็ยังมีการติดตั้งเพิ่มพิเศษด้วยไฟส่องเท้า ซึ่งสามารถเลือกสีได้คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาว และมีการติดตั้งพิเศษด้วย scuff plate ของแท้ให้ด้วยเลยนะครับ
เติมเพิ่มนะคะในตัวจอ Android นะคะ เพื่อความบันเทิงอย่างครบครันเนี่ยนอกจากจะเชื่อมเน็ตนะคะด้วย Hotspot แล้วนะคะ ก็ยังสามารถซื้อเป็นซิมการ์ดนะคะ มาใส่ให้ที่ตัวเครื่องได้เลยนะคะ แล้วเราก็ยังมีแฟลชไดรฟ์นะคะในการเซฟตัวบันทึกรอบคันของกล้องให้ด้วยค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านหลังของรถมิราจนะคะ ก็ถือว่านั่งสบายมากๆเลยโจสูงประมาณ 172 เซนติเมตรนะคะ พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะ ก็ยังเรียกว่านั่งได้อย่างสบายอยู่ยังมีพื้นที่เหลือเยอะอยู่นะคะ ข้างหลังเนี้ยนั่งได้เต็มที่ 3 ตำแหน่งเลย มี belt ให้ครบทุกที่นั่งเลยนะคะ แต่สำหรับที่เราต้องการพื้นที่ในการขนของอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพับปรับเบาะได้แบบ 40-60 เลยค่ะ
และเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ครับก็คือเครื่อง 1,200 ซีซี 3 สูบ 78 แรงม้าของเรานี่เองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเครื่อง Ecocar แท้นะคะทำงานร่วมกับเกียร์ CVT ก็ทำให้การเชียนเกียร์เนี่ยไหลลื่นนุ่มนวลไม่สะดุด แล้วก็ประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 23.3 กิโลลิตรเลยค่ะ
และยังรองรับน้ำมันได้หลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 หรือแม้แต่ E20 ก็ยังสามารถใช้ได้ด้วยนะครับ
โอ้ถือว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็มีความคุ้มค่านะคะ วงเลี้ยวก็แคบขับขี่ได้อย่างคล่องตัว แล้วยังมีพิเศษที่เราฟรีให้ก็คือตัว Service Package 5 ปี ฟรีทั้งค่าแรงแล้วก็เคมีภัณฑ์น้ำมันเครื่องอะไรต่างๆ ในการเปลี่ยนถ่ายเข้าเช็คระยะ เข้าได้ทุกศูนย์มิตซูทั่วประเทศเลยค่ะ
โอ้โหแล้วยังมาพร้อมกับตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้ามีแพ็กเกจตัวนี้เราจะฟรีได้ถึง 5 ปีกันเลยนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ค่าแรงแล้วก็เคมีภัณฑ์ต่างๆ ก็ 5 ปีแสนโลเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โหนะครับคุ้มค่าสุดๆจริงๆนะครับนี่ทั้งตัวรถนะครับแล้วได้มีการเสริมความปลอดภัยด้วยกล้อง360องศาแถมเซ็นเซอร์เข้าไปนี่บอกเลยว่าคันนี้ขับง่ายสุดๆแล้วนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีแพ็กเกจอุ่นใจดูแลให้ถึง 5 ปีแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ
ครับแล้วก็คันนี้นะครับลูกค้ากำลังจะมารับแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เราก็เตรียมที่จะไปรับลูกค้าด้วยกันค่ะ
ไปกันเลยครับ